กลับมากันต่อนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยสินค้าขายดีอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือ เขาเรียกว่ากาแฟนะคะ กาแฟตัวนี้มันจะแตกต่างจากกาแฟทั่วไป ชื่อก็ชื่อว่า SS Coffee Plus เป็นกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ มันจะมี soy protein เวลาทานดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนผสมที่มันเป็น soy protein ทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่ม เด้งแล้วก็ดึงนะคุณผู้ชมนะคะ และที่สำคัญเนี่ยดื่มไปหลายแก้วก็ไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าตัว SS Coffee Plus ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันไม่ได้ใช้น้ำตาลนะคะ มันใช้สารสกัดจากหญ้าหวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลสุขภาพของคุณแล้วก็เพิ่มความนุ่มความเนียนให้กับผิวของคุณด้วย SS Coffee Plus เป็นสินค้าขายดีนะคะ อันนี้ไม่ได้โม้เพราะว่าเมื่อวันก่อนยกมา2ลังใหญ่ก็หมดแล้วนะคะ วันนี้เรามาพร้อมโปรซึ่งหลายคนจับต้องได้ค่ะ
ครับวันนี้เลย 1 กล่องมี 15 ซองด้วยกันครับ กล่องละ 350 บาทนะครับ แต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยฮะ ซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องนะครับ ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้น สนใจโทรได้เลยนะครับ 0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะกลับมากันต่อค่ะ
นะมาในช่วงนี้ไปดูคุณเปิ้ลไอรีนนิดหนึ่งครับ ไม่สนคนด่าแก่ครับ ลั่นนะฮะถ้าเก่งทุกด้านอาจจะได้อยู่ค่าย YG แล้วนะฮะ
โอ้ นะ
กระแสเพลงมันนี่ฟังแล้วรวยครับ สุดปังคนดังแห่ cover กันเต็มเลยนะครับส่งผลให้ต้นฉบับอย่างเปิ้ลไอรินเองครับชื่นอกชื่นใจหายเหนื่อยกันเลยทีเดียวกับผลงานที่ล่าสุดนี้นะฮะล่าสุดครับเปิ้ลไอรินได้เผยถึง feedback นะคุณผู้ชมครับเพลงเนี่ยดีมาก ถ้ามีความสามารถทุกรูปแบบอาจจะไปอยู่ค่าย YG แล้วนะฮะ
เออ
โดนวิจารณ์ว่าเราแก่มีอายุสูงวัยคุณเปิ้ลไอรินว่ายังไงบ้างนะฮะก็บอกว่าจะบอกว่าตอนนี้เปิ้ล happy มากเปิ้ลสามารถเป็นตัวอย่างให้กับผู้คนได้ว่าอายุมันไม่ใช่ขีดจำกัดของประสบความสำเร็จการประสบความสำเร็จเลย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไร ถ้าคุณมีความฝันอย่าทิ้งความฝันของคุณ
ใช่ค่ะ
อย่าเอาตัวเลขมาจำกัดศักยภาพคนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เลขเท่านั้นอย่าทำอย่างนี้นะครับ เลขเท่านี้อย่าทำอย่างนั้นเปิ้ล
เออ
เป็นศิลปินเหมือนดาวที่อยู่บนฟ้า
ค่ะ
เวลาคนหมดหวังเขามองขึ้นมาแล้วก็มีความหวังนะ เราก็สร้างความหวังให้กับผู้คนมากมายนะครับ
ใช่ค่ะ
เปิ้ลเชื่อว่าแบบนี้ว่าคนที่มองคนอื่นและก็ตัดสินคนอื่นในทางลบจิตเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็มองด้วยความเมตตาอยากให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เลยถามว่าแล้วอยากจะย้ายประเทศไหมคุณเปิ้ลไอรินบอกว่ารู้ไหม
ค่ะ
ย้ายค่ะ น่าจะทำงานในวงการอีกไม่กี่ปีตั้งใจไว้แล้ว วีซ่าก็มีแล้วนะฮะ
เออ
รอให้ทุกอย่าง complete แล้วเปิ้ลอาจจะย้ายไปสักช่วงหนึ่งแล้วค่อยกลับมาเมืองไทยนั่นเองนะครับ
เปิ้ลจะไปอยู่ประเทศอะไรคะเปิ้ลบอกก็เปล่า
ไม่ได้บอก
อืมนะคะ แล้วมันก็ออกเทปมันก็ไอออกอัลบั้มซิงเกิลของมันก็ดังของมันไนเปิ้ลน่ะนะคะเออ
ดังแบบดังเลยอ่ะ
ดังใช่ไหม
ดังมากเลยอ่ะ
อยากแม่อยากให้โอมแต่งแบบเปิ้ลเนี่ยมาทำรายการ
ไม่เอาอ่ะ
เนี่ยชุดโซ่สีทองเนี่ยโซ่
แต่งคู่กันไหมล่ะ
ได้แม่แต่งได้แต่ว่าให้โอมออกก่อน
เออ ไม่ได้
มาสักเบรกหนึ่งนั่นแหละเนาะ
ไม่เอาเอาพร้อมกันสิ
เออ นะคะเนี่ยเพราะว่าอยากให้โอมแต่งแจ๊สชวนชื่นยังแต่งแล้วเลย
โอ้ยเขาแต่งกันเต็มไม่ใช่แค่แจ๊สอย่างเดียวหรอก
เออได้แม่อยากให้โอมแต่งเนี่ยโอมจะอายทำไมจะแต่งเป็นเปิ้ลเออ
เออไม่ได้อาย
ไม่แต่งโซ่สีทองแต่แม่ขอแต่งเป็นอัลบั้มแรกเบนสปอร์ต
อ๋อ โอ้โหเป็นสปอร์ตเลยนะ
เบนสปอร์ตนะคะ
แต่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ไหมตอนนั้นทรง
ไม่เป็นฮิปฮอปเป็นฮิปฮอป
เป็นฮิปฮอปเหรอ
ฮิปฮอปนะคะ เปิ้ลนะคะเปิ้ลมันก็เก่งของมันเนาะมันก็ไปได้ของมันจริงๆนะเปิ้ลเนี่ย
ก็ดังเลย
มันเก่งเนอะนะคะ
เพลงเขาแต่งมากี่เพลงก็ชอบโดนขโมยไปตลอด
โดนขโมยมึงหาทีมทำเก่งๆเปิ้ลมีไปหาทีมแบบว่าฟรีแลนซ์เดี๋ยวมันก็ขโมยความคิดเปิ้ล
เออ เออ <laughs> ตั้งแต่เพลงอะไรนะ
เบนสปอร์ต
เออ
นะคะ
แล้วโดนขโมยเห็นก่อนนั้นก็มีโดนขโมยนี่
โดนขโมยตลอด
หลังๆมาใช่ไหมที่จะทำก็โดนขโมยอีก
โดนขโมย
เพลงนี้ก็โดนนะ
อีกแล้ว
เพลงนี้โดน
มึงติดต่อคนเดิมไหมป่ะที่ขโมยไปบ่อยๆอ่ะนะคะ
เพลงนี้โดนขโมยไปปุ๊บเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ทำเองทั้งหมดเลย
เลิศค่ะนะคะเอาต่อค่ะ
เออนะครับ มาดูก้อง ห้วยไร่กันนิดหนึ่งครับดักคนดราม่า
ทำไมเขาต้องก็ไม่ได้จะแต่งเป็นเปิ้ลเหรอคะ
ไม่ได้แต่งครับแต่ว่าก้อง
อ๋อเหรอคะ
ห้วยไร่เองครับดักคนดราม่าปมชุดไปงานแต่งของลูลูอาสยามนั่นเองนะครับ
โอ้เหรอ
คนบันเทิงไปร่วมยินดีพิธีวิวาห์นักร้องสาวลูลูอาสยามครับกันแน่นเลยนะฮะพิธีแต่งงานสุดชื่นมื่นกับแฟนหนุ่มนะครับรวมทั้งก้อง ห้วยไร่เองครับตัวตึงตัวฮานาทีนี้ของวงการก็ไปร่วมเหมือนกันนะฮะโดยก้อง ห้วยไร่เองสร้างความประทับใจในงานแต่งโดยเผยภาพขณะไปร่วมงานในชุดเตะบอลครับ พร้อมโพสต์ลงโซเชียลเลยแคปชั่นสุดตึงอีกแล้วบอกว่ากาลเทศะคำที่ถูกสร้างถูกประดิษฐ์ขึ้นมาทีหลังก่อนที่มนุษย์เกิดใครอยากใช้ก็ใช้ไปอย่าบังคับกูกูสะดวกแบบนี้ยินดีด้วยนะครับพี่สาวขอให้คืนนี้ได้เป็นคืนแห่งการบวกกันนะฮะ
เออ
โดยนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาพบแบบนี้ก็มีดราม่าไปแล้วว่าแบบใส่ชุดไม่ดีใส่ชุดไม่เหมาะไม่รู้จักกาลเทศะโน่นนี่นั่น
เป็นคอนเทนต์เขาหรือเปล่า
โดยมีคนเข้าไปคอมเมนต์สนับสนุนด้วยว่าคือจริงๆกาลเทศะเนี่ยค่านิยมอะไรก็ตามเนี่ยมันก็แค่ของปลอมๆที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมาเพื่อแบ่งแยกและมันก็ไม่มีกฎหมายห้ามคนที่ไม่ใช่เจ้าของงานก็ไม่ต้องไปยุ่งนะถ้าเจ้าของงานเขาโอเคเจ้าของงานเขา ไม่มีปัญหา จะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะไม่ต้องไปยุ่งนะครับด้านก้อง ห้วยไร่ก็เข้าไปคอมเมนต์เลยบอกว่าเจตนาผมก็อยากจะพิมพ์ประมาณนี้แหละแต่ว่าเรียบเรียงคำพูดไม่เป็นนะครับขอบคุณมากครับนี่นะ
นะครับเป็นคอนเทนต์เขาหรือเปล่า
ก็จะเป็นคอนเทนต์หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมล่ะ
มันไม่ได้ผิด
เพราะเขาก็สนิทกันมาก
มันไม่ได้ผิดเขาอาจจะโทรบอกเจ้าของงานแล้วว่ามาชุดนักบอลก็ไม่ผิดไงเพราะลาล่าใช่ไหมแต่งงาน
อืม ลูลู
ลูลูเนี่ยนะคะเขาก็เป็นเขาเรียกว่าศิลปิน
อืม
entertain
ครับสนุกสนานเฮฮา
สนุกสนานอยู่แล้วนะคะ นะคะอยากให้น้องอีกคนหนึ่งแต่งด้วยที่เป็นเพื่อนกับก้องห้วยไร่อะค่ะ
เบิ้ลเหรอ
น้องเบิร์ดปทุมราชนะคะแล้วก็อยากให้น้องโอมแต่งด้วยเป็นนายทวาร
เออ แต่งเป็นอะไร <laughs> อ๋อเป็นนักฟุตบอลเหมือนกัน
เป็นนายทวาร
อ๋อทวารหน้า
อีนี่อุบาทคิดแต่เรื่องอุบาทจังนี้จังไร
อ่ะก็หน้าประตูโกไง
นายทวารหมายถึงว่านายประตูเขาแต่ว่าคำ
ก็ด้านหน้าไงผิดอะไร
ไม่ใช่เขาไม่มีเขาเรียกนายทวารหน้าไม่มีเขาเรียกอีโอม
อะไรไม่จะทวารแหละ
ไม่มีค่ะเขาเรียกว่านายทวารค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่มีคำว่านายทวารหน้าเพราะว่ามึงจะให้กูพูดว่านายทวารหลัง คนอย่างมึงเนี่ยนะคิดแต่เรื่องจังนี้จังไร
แล้วทำไมอยากให้เบิ้ลแต่ง
เบิ้ลก็ต้องแต่งเขาสนิทกันออกคอนเสิร์ตด้วยกันไง
อ่า เขาก็แต่งชุดสูทไม่ดีกว่าเหรอ้
ไม่ได แบบ
เออ
นักบอล
อืม
พี่เนี่ยชอบกีฬาเนี่ยนะคะชอบนักวิ่งนักบอลนะคะนักมวยพี่ไม่ชอบนะคะเพราะตอนเด็กๆถูกบังคับให้ต่อยมวยพี่ไม่ไหวจริงๆนะคะหลายคนมาบอกว่าทำไมพี่ไม่รู้จักเขาอ๋อกูไม่รู้จักค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆพ่อกูบังคับกูแล้วกูเกลียดมาก
ตุ้มสอง ไม่รู้จักค่ะ
นักมวยบางคนบอกว่าทำไมไม่รู้จักเขา
อ๋อ อ่ะ วนไปนั่นอีกเด้อ
เอาจริงๆนะเพราะฉันไม่รู้สนใจนักมวยถามว่ามีเพศสัมพันธ์ได้ไหมมีได้แต่
เออ คุยเออ กับเขาคนนั้น อ่ะเขาบอกมีได้
มีได้บางคนกูยังพูดไม่จบเช่นก็ชอบพูดแทรก
อ๋อเหรอ
มีได้เฉพาะบางคนนักมวยอายุระหว่าง20ถึง 25 ปี
เออ เออ
ถ้างอมกันนั้นกูก็ไม่เอานะคะ
แต่เขาบอกอยากได้นะ
ไม่เป็นไร พี่โลกสวยด้วยมือเราไปดีกว่านะคะ Beautiful by my hand ไปนะคะชอริวเฮียงไปเถอะค่ะอย่ามายุ่งกับหนูเลยค่ะไม่ใช่พี่รุ่นเดียวกับกูนั่นแหละ
เออ อืม อืม อืม
แล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ยนะคะก็ชอบนักวิ่งเพราะว่านักวิ่งเนี่ย body เขาจะ lean นะคะ body สวยก้นก็จะสวย
อืม
muscle ตรงขาเขาจะแน่น
อืม
นักฟุตบอลเนี่ยมันเป็นที่ใฝ่ฝันของกระเทย
อืม
กระเทยก็อยากได้บวชเป็นนักบอลนะคะ
อืม
แล้วโอมชอบกีฬาอะไรอ๋อกระเทยอย่างมึงชอบวอลเลย์
เออเห็นไหมไม่ต้องตอบหรอกไม่ต้อง
เล่นวอลเลย์อีเนี่ย
แล้วจะถามเพื่อถามเองตอบเองจะถามเพื่อ
กูนึกขึ้นได้ไงเพราะว่าชอบหลอกผู้ชายไปตีวอลเลย์ที่สุพรรณ
ไม่เล่นหรอกเลิกเล่นมานานแล้ว
เอ๊ะแล้วมึงเล่นกีฬาอะไรโยม
ตอนนี้ไม่เล่นเลยเนี่ย
มีคนบอกมึงชอบเล่นริบบิ้น
ลิปปิ้งคืออะไรอ่ะอ๋อ
ยินติดกีฬาใหม่ริบบิ้น
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็เอาฟุตบอลน่ะมาเลี้ยง
ฮะ
บอลด้วยไงมันจะมีริบบิ้นแต่ของคนอื่นเขาเล่นลูกเดียวของมึงเล่นสองลูก
แล้วก็หมุนฟู
แล้วก็เอาปากเลียไปเดียว
เดี๋ยวนะ อันนั้นไม่ใช่คนแหละ อันนั้นไม่อะไรนะ
กูไม่ใช่บอกมึงเป็นแมวน้ำ
ไม่เหรอเป็นอะไรอะ
กูไม่ได้บอกมึงเป็นแมวน้ำ
เป็นอะไรอะ
มึงก็ไปดูหนังโป๊สิว่ามันทำไงกัน
น่าเกลียดมาก
คนอื่นเขาเล่นลูกเดียวอีนี่เล่นสองลูกนะคะ
อ๋อ ริบบิ้นสีอะไร
ไม่ต้องริบบิ้นลูกบอล
ลูกบอลสีอะไร
สีเนื้อ
สีเนื้อนะ
แต่ว่ามันเป็นลูกบอลที่มันไม่สามารถแยกออกจากกันได้อ่ะ
อ๋อมันเป็นแบบ twin คู่กัน
อีที่ชอบมากเล่นเอาหน้าสอนใจ
เออ นะ เอาหน้าจอนชัยเลยเหรอ
ตอนฉันลูกบอลเนี่ยเพราะมึงต้องเลี้ยงลูกบอลบนจมูก
อ๋อ อ๋อ แล้วข้างบนลูกบอลนี่มีอะไรไหม
หา
ข้างบนลูกบอลมีอะไรไหม
ข้างบนลูกบอลมันก็จะเป็นกระทา
เราเป็นกระทานะอ๋อหัวกระทาด้วย
เป็นกระทา พวงกระทาด้วย
ตายแล้วเป็นดรัมเมเยอร์ไปอีกเห็นไหมล่ะ
นะคะบางทีมึงก็เอากระทาเข้าปาก
เป็นการโชว์ไง บางคนเขาแบบโยนกระทาใช่ไหมเอามือรับแต่เราใช้ปากรับไง
กูเคยไปเรียนภาษาอังกฤษเนาะไปเข้าคอร์สภาษาอังกฤษ
อ่า เออ
แล้วอาจารย์คนนี้เขาน่าจะเป็นคนไทยผสมเชื้ออินเดียแล้วแกเป็นคนทะลึ่งทะลึ่ง
อืม อืม
แล้วมันก็จะมีพวกแม่บ้านเรียนสมัยตอนที่ฉันเรียนอยู่เนี่ยนะตรงแถวสุขุมวิท เขาก็ถามกันมาตอนเย็นแล้วนะกำลังใกล้ๆจะแบบปิดคอร์สเขาก็ถามว่า ตรงบริเวณตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่รู้อะเนาะ
อืม
แม่มันสอนแต่ศัพท์ที่จะให้พูดคุยกันแต่ละวันแต่ละวันแต่กูก็อยากจะรู้เรื่องทะลึ่งตึงตังกัน
อืมอืม
แล้วอาจารย์ที่เขาเป็นลูกครึ่งไทยอินเดีย
อืม
เขาก็หัวเราะ มันจะดีเหรอพี่นู่นนี่นั่นพี่แม่บ้านเขาก็บอกว่าตอบมาเถอะค่ะแล้วกูก็เป็นคนบอกอาจารย์หนูก็อยากรู้
อืม
ว่ามันคืออะไรภาษาอังกฤษมันใช้คำว่าอะไร
เออ
ไอ้สองลูกตรงนั้นน่ะเขาก็บอกว่าใช้คำว่า
อ่า
ball
เออ
ball play ball
อืม ชอบเล่นบอล ฟุตบอล ชอบ
ball
อืม
ภาษาไทยเรียกว่า
อันทะ
แต่ถ้าพูดแบบว่าชาวบ้านเรียกว่า กระโปรง
ไม่พูดไม่ดีเป็นคำที่ไม่อยากพูด ไม่ควรพูดออกสื่อ
พูดได้เพราะว่าทุกคนมีกระโปรงหมดโอเคค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
ไม่ได้
NN Coffee Plus ค่ะ
ครับก็ดูแลสุขภาพด้วยกาแฟที่ดูแลของคุณผู้หญิงนะครับใครอยากจะหุ่นดีแล้วก็ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าจะช่วยในการให้คุณเนี่ย LS ได้
LS
ทำไมต้องมี LS เพราะว่าเขาเนี่ยเผาผลาญดีนะครับ
เอามึงพูดบ้างกูเหนื่อยแล้ว
และที่สำคัญไม่มีน้ำตาลด้วย
ถูกต้องค่ะยาหวานนะคะ
ใช้ยาหวานนะครับแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนดีจากโสมด้วยนะครับมี L-Carnitine ในการเผาผลาญไขมันนะครับรวมถึงนี่เลยนางเอกของคือถั่วขาวนะช่วยทำให้ร่างกายไม่ดูดซึมพวกแป้งแล้วก็พวกน้ำตาลแล้วก็ทำให้เราไม่อ้วนนั่นแหละเอาง่ายๆ
ค่ะ
SS Coffee Plus วันนี้เป็นกาแฟที่คุณผู้หญิงหลายคนเลือกแล้ว สั่งกันเยอะมากแล้วก็สั่งไม่ได้กล่องหนึ่งนะจ๊ะเขาสั่งเป็นโปรนะจ๊ะแต่ถ้าใครอยากจะลองเปิดใจสักหนึ่งกล่องก่อนได้นะครับ1กล่อง350
ค่ะ
บาท
ไม่แพง
แต่ถ้าวันนี้อยากได้โปรโมชั่นไปแจกกันเลยแต่มีพี่ป้าน้าอาหรือลูกหลานเหลนโหลนไปฝากกันได้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะ3กล่องซื้อไปเลยเดี๋ยวแถมให้อีก1กล่องซื้อ3แถม1แบบนี้ราคาแค่ 1,000 บาทเลขแค่ 1,000 เนี่ยได้ไปตั้ง4กล่องแบบนี้รีบโทรเลยครับ0
ค่ะ
9 5 7 1 8 4 6 2 4 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับอย่าช้าครับ
ค่ะนะคะพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ